นิวตี้ครับต่อที่พิธีต่อเลยกำลังมา
กำลังมา
เดี๋ยว
เปิดประตูเปิดแล้ว
ดูของออก
มีของ
ข้อดีคือสไตล์
อาวุธร้าย
ความติสสไตล์ของนิวตี้อ่ะ
โอเค
นิวตี้ก็มีของมาแล้วเหมือนกันเหมือนนี่แหละแต่ นิวตี้จะมีความเป็นสไตล์ตัวเองสูงอ่ะ
อืม
คือแบบโชว์ยังไงก็ดีอ่ะ
ครับ
คือ ไม่ว่าจะแย่ยังไงมันก็ไม่แย่ไปกว่า ขีดความสามารถมาตรฐานของนิวตี้อ่ะ
เออ
เพราะนิวตี้มีสไตล์ตัวเองอยู่แล้วซึ่งเวลาใครมองปุ๊บก็ เนี่ยเจ๋ง
อืม
วาง body ก็ไม่เหมือนใครอ่ะ
ไม่เหมือนใครด้วย
ก็คือแบบรูปร่างให้รูปร่างดีเงี้ยเวลาแบบดู
เออ
บนโชว์บนเวทีแล้วมันดูเท่ทุกครั้งเลย
อืม
น้ำเสียงก็ใสแล้วก็เพราะ แต่ว่าข้อเสียก็คือทั้งสองอย่างทั้งเรื่องสไตล์แล้วก็เรื่องน้ำเสียงด้วย
อืม
ก็คือเรื่องสไตล์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นติสไง ก็เลยแบบ มันก็มีความเป็นตัวเองเยอะเหมือนกัน
อืม
จะมีความเป็นตัวเองเยอะซึ่งแบบถ้าไม่อยากทำก็คือไม่ทำไม่ชอบไม่ทำ
อืม
เหมือนนะเหมือนเพลงของคิดถึงเธอทุกทีอยู่คนเดียว
อืม
บางทีมันก็ดู ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลกใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนน้ำเสียงก็ บางทีนิวตี้ร้องต่ำบางทีเสียงมันแบบมันจมไปหน่อย
อืม
แล้วก็อยากให้เพิ่มเรื่องอินพไว้ด้วย
ครับ
แต่จริงๆนิวตี้ถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นติสสูงมาก
ดี
ติส
ชอบโชว์ไหนของน้องที่สุดครับ
ชอบโชว์ไหนที่สุดชอบ ผมชอบ TikTok นะ
อืม
ครับเพราะว่านิวตี้หลุดได้แบบเป็นธรรมชาติมากอ่ะ
ที่ ใส่กระโปรงด้วย
แบบมันสะใจอ่ะ
ดูใส
เออ
เจ๋งครับเจ๋ง
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่เอ
พี่ทีก็ยังพูดดีเหมือนเดิมคุณนะครับเชิญครับ
ก็เคยจะวิธีในการวอล์กคลิปเหมือนกันเลย
นี่ต้อง battle กันด้วย
เออจริงด้วย
เพลงยากด้วย
กลัว กลัว
เอาละครับ
กลัวจะทำแบบนี้นะ
มีน้องกุญแจตอนกลัวแล้วรอบนึง
โอ้กลัว
รู้แล้วจุดอ่อนของน้องคือกลัวเสียงนี้
เดี๋ยวขึ้นเวทีไปใส่ให้ร่วงเลยนะ
อย่าทำนะ
เอาละครับ ข้อดีคือเป็นตัวของตัวเองมาก แบบ มันดูแล้วแบบ มันชัดมากอ่ะ ด้วยบุคลิกท่าทางการวางตัวตามจังหวะเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์คือแหลม แหลมไปเลยอะไรเงี้ยแบบก็คือเป็นนิวตี้ไปเลยจริงๆอย่างเงี้ยแบบ
ฟังแล้วก็รู้เลยว่าคนนี้
ครับแล้วคือเขามั่นที่จะใช้เสียงนี้ไปตลอดอะไรเงี้ยครับเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆคือชอบ
ทั้งที่จริงๆเขาเลือกได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ มันก็มีนะที่บางทีเขาพยายามทำเสียงให้กลมขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะที่ฟังอ่ะ
อืม
แต่คือส่วนใหญ่แล้วก็คือใช้โทนนี้แหละไอ้ที่แหลมๆนี้ขึ้นไป
อืม
ข้อดีอย่างหนึ่งที่แม็กชอบคือว่า เขาเหมือนนางแบบร้องเพลงเลยครับ เวลาที่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่า หน่วยก้านดีมาก
อันนี้เป็นแผนที่มันจะทำให้ตายใจแน่นอน นางแบบร้องอันนี้เป็นนี่เป็นแผนของแม็กแน่นอน
จริง
คือสรุปว่ามันตายเพราะดาบสองเนี่ยซึ่ง ดาบแรกยังจบ
จากแรกนี่ยัง
ยังรับได้
ปวดจากโอ้ของข้าเลย
พี่แม็กต่อ
ครับ คือจะเห็นอย่างเวลาจบเนี่ยยืนโพสปุ๊บเนี่ยกล้องถ่ายด้านหน้าปุ๊บใช่ไหมแต่ว่าเงามาอย่างเงี้ยเห็นขาเห็นตัวอย่างเงี้ยสวยมากเลย แต่ไม่เห็นหน้านะ พี่ล้อเล่นครับ
อันนี้พอจะพูดแปลได้ไหมว่า
พอแล้ว
อ๋อพี่ล้อเล่น
อันนี้จะสรุปได้ว่าจุด
ไม่พี่เห็นว่าเป็น Big Battle พี่เลยล้อเล่น
สรุปได้ไหมครับแม็กว่าจุดอ่อนคือใบหน้า ไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้สรุปได้ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า
มันจะใจร้ายเกินไปครับคุณแล้ว
เฮ้ยแน่จริงพูด
แต่หน้าตามีความสุข
พี่ล้อเล่นน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แต่งหน้าหรือแต่งผมอะไรเงี้ยแล้วแบบลุคมันแบบมัน มันเปรี้ยวมันวิ่งขึ้นมาเลยอะครับ
ข้อด้อยข้อด้อย
ข้อด้อยคือเสียงต่ำจริงๆ ที่ดูอ่อนแอไปเลยอ่ะ
ต้องฝึก
ครับต้องฝึก
อันนี้ต้องฝึก
ทำไงต่อ
แล้วก็เราชอบก่อนจะขึ้นเงี้ยชอบแบบชอบมาพูดบ่อยมากว่า ไม่พอใจเลยอะที่ร้องอะไรเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยซึ่งมาคิดว่าบางที มันก็ดีอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยแบบบางทีถ้าเกิดเราเช็คตัวเองมากเกินไปมันก็แบบ <laughs> ไม่ตั้งใจ
หิวหรือเปล่าแม็กหิวหรือเปล่า
พี่เนี่ยพี่ว่า ฟังพี่เนี่ย
ตกลงหิวหรือดุ
เท้าเลย
น้องตั้งใจฟังพี่นะครับ
ตลก
คือเช็คตัวเองมากไปบางทีมันก็คิดมากเกินไปหรือว่าผ่านมาแล้วเงี้ยเรื่องที่ผ่านมาเงี้ยพูดบ่นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย คิดว่าตรงนี้ก็ นิ่งๆไว้ดีกว่าอย่าคิดมากอะไรเงี้ยครับ
ชอบโชว์ไหนครับ
ชอบโชว์ชอบไม่ชอบ TikTok กับ Wind Up อะครับ
ไว้
ชอบเท่ากัน
โอเค
Wind Up มันเป็นอีกอันนึงที่แบบดู อะไรเงี้ยแบบพี่ทีนี่นั่งหน้าค้างปากค้างอยู่หน้าทีวี
มีพาดพิง ใช้สิทธิ์พาดพิง
ต่อไป พี่นี้
ค่ะก็เป็นคนจริงอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวมาก เป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่แบบ มีอิสระทางความคิดสูงอะค่ะคือเขาจะคิด ไม่ สมมติว่ากรอบมีแค่นี้แต่เขาคิดเกินกรอบคือ เขาจะอยู่แค่ขอบกรอบกับเลยกรอบไปอีกอะไรเงี้ยคือเขาคิดไม่เหมือนคนอื่นแล้วเวลาเขาร้องเพลงถ้าเกิดเขารู้สึกว่า ชอบแบบเนี้ย ใครพูดเขาก็จะไม่เถียงแต่เขาไม่ทำ
อืม ดื้อเงียบ
แต่ว่านั่นเป็นข้อดีสำหรับการที่เป็นศิลปินไปแล้วนั่นคือ คุณมีความคิดของตัวเองค่ะอันนี้อยากให้เก็บให้เก็บไว้แต่ว่าพอมาถึงการโชว์ หนูก็ต้องปรับให้มันเป็นคนละครึ่งคือครึ่งหนึ่งก็ต้องเอามาด้วยอีกครึ่งหนึ่งก็เอาของเราเข้าไปรวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เพลงมันดูมีอะไรมากขึ้นด้วยสายตาของคนที่ผ่านมาก่อนหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้บางทีเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยไปไหมเราตัวเราเองร้องอาจจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยถ้าร้องมากกว่านี้น่าจะเหนื่อย หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงถ้าเกิดอีกคนนึงมาแนะนำเราซึ่งเขามีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็โตกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะพอเขาแนะนำมาปุ๊บแปลว่าเขามองเกมขาดกว่าเราแน่นอนเพราะหนูยังไม่ผ่านขั้น กระบวนการขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขามองมาขนาดนั้นหนูต้องเอามาพิจารณาคนละครึ่งว่าโอเค อันนี้มานิดหน่อยอันนี้มานิดหน่อยไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ได้ ข้อดีมีหลายอย่างมีเวลาขึ้นเวทีเขาก็จะลืมความเครียดเท่าที่หนูเห็นนะคะ
ครับ
ด้วยความที่ เขาเป็นเด็กด้วยแหละเขาขึ้นไปเขาจะเอาสนุกอย่างเดียว
อืม
อย่างขนาด week ที่ผ่านเนี่ยคือ week วันแม่เนี่ยเขายังรักแม่ออกมาซึ่งหนูแบบโอ้คนจริงมากเลยอ่ะคือแบบ
น่าเกลียดเดี๋ยว
แต่ทั้งที่หนูก็คิดว่าเขาเองอาจจะรู้สึกว่าน่าเกลียดแต่เขาทำแล้วอ่ะ
นั่นคือ improvise ที่บอกว่าเขาไม่มี improvise เนี่ยแหละ
improvise แล้วคือเขาทำขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่ามันดีไหมหรือเจ๊ตลกปะแต่คนที่ดูเขาอะในระหว่างที่เขากำลังพูดคำนั้นออกมาเขาเอาออกมาจริงๆเขาไม่ได้แบบประดิษฐ์ชื่อเพื่อที่จะแบบอยากจะบอกนะว่ารักแม่แต่คือเขา เสียงไม่ได้อยู่ในนั้นแต่คนฟังก็รู้สึกว่ามันจริงอะไรอย่างเงี้ยส่วนข้อเสียก็คือชอบใครแล้วบอกเขาตอนสายเกินไป
เดี๋ยว อันนี้เกรงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการโชว์เลยนะครับ อันนี้คงจะเป็นต้องเป็น battle กันนอกบ้านนะฮะ
เดี๋ยวพูดข้อเสียก็ เวลาขึ้นไปร้องอันนี้คือจากที่หนูมองเอาหนูเอาแบบเอา week ที่เด่นๆเลยคือ week คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว เมื่อ สมมุติว่า เขาสร้าง production ขึ้นมาให้เราต้องเล่น เราก็ต้องเล่นให้มันคุ้มคือวันนั้นจะมีมือแซกมาเป่านิวตี้ยืนนิ่งเลย มันก็เลยทำให้ไม่มีคืออยากให้มันเป็น feel เหมือนมาด้วยกันนะคะถ้าเกิดแล้วซึ่ง week เนี้ยมันเป็น week battle ถ้านิวตี้ยังสนใจในส่วนของตัวเองซึ่งแบบอุ้ยของเราก็เยอะเหมือนกันนึกออกปะ พี่ก็อยากให้นิวตี้ทำเหมือนที่พูดกับพี่เมื่อกี้ว่า หนูคงต้องลืมทุกอย่างหมด แล้วก็มองอีกคนนึงว่าคุณจะมายังไงแล้วเราก็จะต้องส่งกลับไปอย่างนั้น พอเมื่อคุณส่งกลับมันก็ทำให้โชว์มันต่อให้มันเป็นการ battle นะคะมันก็ยังดูดีดูแบบว่า คุณมาพร้อมกันต่อให้คุณจะสู้กันก็ตามแต่ว่ามันก็ยังดูโอเคอะไรเงี้ยอยากให้มองตรงจุดที่ว่าแบบ เวลาเราอยู่บนเวทีถ้ามีคนอยู่กับเรา จะทำยังไงให้เราก็เด่นและเขาก็เด่น ช่วยกันต่อให้มันเป็นการต่อสู้กันก็เหอะอะไรเงี้ยซึ่ง week ที่เห็นชัดคือ week นั้นที่บอกพออยู่ด้วยกันปั๊บพอไม่เล่นมันก็เลยทำให้ มันโชว์มันอาจจะดู เหนื่อยคือคนอาจจะงงว่าเอ๊ะนิวตี้กับมือกับคนนี้มาด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไงทั้งนั้นที่มันเป็นเพลงเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่นอกนั้นก็โอเค
ชอบโชว์ไหนที่สุด
ชอบ TikTok ค่ะ
TikTok
เพราะว่าเขาแบบเขาฟุ้งมากเลยอะเขา อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะซึ่งแบบมันเป็นหนูอ่ะแล้วหนูก็แบบ ไม่รู้ว่าความรู้สึกพี่คือครั้งแรกที่พี่ได้ยินว่า หนูจะไม่เอาส้นสูงแล้วหนูจะถอดรองเท้าเต้นอ่ะพี่ก็ไอ้นี่มันก็คนจริงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบทุกคน costume ก็น่ารักมากก็ไปเปลี่ยนรองเท้าให้เขาแบบเป็นผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ไม่มีส้น
ใช่ค่ะ หนูถือว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองคือเรื่องนี้ดี
ค่ะ
ซึ่ง TikTok เนี่ยนานมาก
แล้วไงคะ
เขายังไม่เจอโชว์อื่นเลยนะ คือเขายังไม่เจอโชว์อื่นที่โดนเลยนะ
อ๋อ
คือมันเป็นอดีตนานมากแล้ว
ก็ แต่ TikTok มันโดนมาก
เหมื อนไม่รักดีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มันนานมากแล้วมันเป็นอดีตที่นานมากแล้วมันยังไม่เจออะไรที่โดน
เฮ้ย คุณครูพูดอย่างนี้ทำไมเจ๊ไปฟัง
ฮะอะไรนะแอม
เจ๊อย่า
เจ็บเพราะย้ำ
เจ็บไปยัง
ย้ำเนี่ยแหละ
เจ็บเพราะย้ำ